เอาเดี๋ยวก่อนสิฟังลองฟังล่ำครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ยอดเงินในพี่น้องได้รับทราบในช่วงระหว่างที่ครับทีมงานลงไปแผ่จตุปัจจัยจากพี่จากน้องครับเข้ารวมกันอนุโมทนาบุญมากคนละเล็กคนละน้อยทางคณะกรรมการเช็คเป็นยอดเงินเป็นที่เรียบร้อย
จ้า
ยอดเงินทั้งหมดทั้งสิ้น
คือ
19,140 บาทขอเสียงปรบมือในความสมัครสมานร่วมกันอนุโมทนาบุญขึ้นนี้
แล้วก็อีกข้อความหนึ่งครับ
ครับ
บอใบไม้หอหีบ7136นครราชสีมา
ครับ
ขยับรถด้วยครับ เมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเสียฝึกจักรยาน
5 นาทีไม่ไปยางรั่ว
ว้าย อ่ะขยับรถหน่อยกันแล้วกันนะครับบอใบไม้หอหีบ7136ครับ
เดี๋ยว
อย่างอีก
มาหลายแถว อ่านออกพอเนอกแบบนี้เนาะ ขออนุญาต หมอมา ไว้ยัง
ว่าแดก
หมอมาหอหีบ
ไม่ใช่ไม่ใช่มอมา
42 อะไร
เขาเรียกว่าอะไรอย่างเลยคอละคังดิฮะ
คนละครั้งดิ
คอละคังหอหีบ 4279กทม
เอา
หน้าปากซอยขยับรถด่วน
กทมนี่ย่อมาจากอะไร
กรุงเทพมหานคร
อุ้ยกระเทยเมา
เอา
อันนี้ม่วนพระเจ้าค่ะ
ฟังลำต่อ ฟังลำ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุ้มเจ้าน่ะลืมลายเดละน้อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปราบปลื้มยังจำได้แม่นบอก โอ้ยบอกอีกเถื่อเด้อน้องอายบ่ฮักทิ้งไปทางไหน และขออยู่ในวงการน้องของแฟนทุกวันมือ และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันมีแฟนแฟนพวกพี่น้องหมอเปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งจังจำได้ แม่นบ่ใครโอ้ยเด้น้อ โอ้ ย เอละนา
ขอถวายสร้อยจุพระเจ้าค่ะ
ว้ายคืออยู่
เชิญพระองค์ประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะ
ว้าวเป็นตาแซ่บเลย
<laughs> คิดว่า
จากขินคือน้ำข่างเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีมเหสีเคียงข้างคอยตุ่มภัยนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนวิหงใดว่าพอจักมาติดคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียงว่าเหตุอย่างคงบทแผ่บ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวหน่อยๆปทุมมาไปเสียงกองน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้ระส่ำระสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือปทุมมา ปทุมมาพระธิดาน้อยของเรานั่นเอง บ่รู้ว่าสิเป็นตายได้ดีจังใดในอนาคตข้างหน้าเพคะพระองค์ เฮาสิเฮ็ดจังใดดีเพคะ
น้องพี่เอ๋ยใจเย็นๆมันต้องมีทางแก้อย่างแน่นอน ปทุมมาเอ๋ย
เพคะเสด็จพ่อ
อยากเข้ามาพอไปดูหลานแล้ว
ม่วนแบบไหนม่วน ม่วน
ปทุมมาลูกหลาน จงฟังให้ดี เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั้นเกิดโกลาหลวุ่นวายอย่างใหญ่หลวงเดี๋ยวนี้มีหุงแดงมาจับเป็นชาวเมืองชาววังไก่สิหมดแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าเจ้าลูกสาวของพ่อได้เข้าไปเสียงไว้ในกองลูกความคิดเห็นเป็นประการใดลูกหลาน
เสด็จพ่อไหมคะ ปทุมมาบ่อยากไปไหมคะ เป็นตายได้ดีจังได ลูกก็สิขอตายอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่ไหมคะ
ปทุมมาเอ๋ย จงฟังให้ดีลูกหลาน ถ้าลูกพ่อเขาไปอยู่ในกอง ชาวเมืองชาววังตายกันหมดเกลี้ยงบ่มีผู้ใดจะมาสืบหน่อแทนแม่ได้ลูกหลาน ถึงพ่อแม่สิตาย ลูกของพ่อบ่ตาย พ่อก็ดีใจแล้ว ได้สืบหน่อแทนแม่ต่อไปจังไดลูกหลาน น้องพี่เอ๋ย
เพคะ
มาลูกฟังพี่หน่อยเด้อ
ปทุมมา ปทุมมาลูกหลาน เจ้าจากบ่า บ้านเมืองของเฮาทุกมื้อนี้บ่คือเก่าคือหลัง น้ำก็สิเกิดท่วมฟ้า ปลาก็สิกินดาว สนมเสนาก็จะล้มตายกันเป็นเบื่อ ถึงแม้ว่าชีวิตพ่อแม่จะบ่ยัง แต่แม่ขอให้เจ้า มีชีวิตที่อยู่รอด เข้าไปอยู่ในกล่องซะนะลูกหลานเนาะ
ปทุมมาว่าไปไหมคะเสด็จแม่ ปทุมมาก็อยากไป
ปทุมมาลูกหลาน อย่าลืมเมืองพรสนาโซ
ตามใจพ่อกับแม่
ลูกฝากพ่อแม่เด้อ
เพื่อประชานาราเนาะลูกหลานเนาะ
เสนามาทั้งหลาย
ครับ
เอาลูกสาวของพ่อไปเสียงไว้ในกองเดี๋ยวนี้เร็ว
ครับ
เสด็จแม่
ลูกหลาน
เสด็จแม่ซอยปทุมมาแน่
ไปไปไป
อย่าเอาปทุมมาไป
ไปสนุกลาก็ไปหัวพังเลย
ปทุมมาลูก เสด็จแม่ ปทุมมา
ขอเดชะขอเดชะพระยามพลเก้าพระยาค่ะ
อันไหน
เดี๋ยวนี้หุ้งจับกินไฟฝ่าประชาราษฎร์เขาตายไปหลายเลยพระยาค่ะพระองค์นี้ควรเสด็จนี้ท่านพระยาค่ะ
เสด็จพี่ เสียใจแบบนี้ไหมคะ
ก็ไปหลีไพ่กันสิหน้ามาทั้งหลาย
แม่แล้วพระยาค่ะ
ไปลงไพ่หลีไพ่กันก่อนเดี๋ยวนี้เร็ว
รีบไปแต่ไปครับพระองค์เดี๋ยวว่าท่านการนะเพคะ
ไปไหน
แม่แล้ว เตรียมตัวตายแต่พระองค์เลย พอมีมองไปแล้วโอ้เมียว้า
มาไปหาพระธิดาน้อยอยู่หลังเวทีพี่น้อง
ได้เมียเราไป
ไปเข้าไปหาปทุมมาอยู่ในกองพี่น้อง
หมอนไอ้หมอน หมอนไอ้หมอน
มีคลิปใหม่เจอกันที่เลียว หน้าเฟซไม่ใช่ติ๋ม ไปแอบถ่ายคลิป แอบถ่ายคลิปดำดง
ทำไมเพิ่นมานำ
ฮะ
อย่าฝ่าไปเด้อค่ะกับน้ำเปลี่ยนผ้าตัวมึง
อ๋อโอเคโอเค เฝ้าหน้าประตูกัน นี่ปทุมมาเขามากองแล้วพี่น้อง เปลี่ยนชุดอยู่หรือเปล่า จ้าเอ เอาเฝ้าให้เปลี่ยนเลย เฝ้าหน้าเต้นเลย
ถอดผ้าให้เลยเพิ่นว่าลืมเอาไม้มาไว้ให้เพิ่น
อ๋อ
จ้ะ
อันมาจอบปทุมมาว่าสิแล่นออกจากกองอีกว่าแต่เนี่ย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวน้องกำลังเปลี่ยนชุด เวลามื้ออื่นเจอกัน คลิปต่อไปคลิปนี้ น้องก็จะเดินทางไปกับรถตู้แอดมินนะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะ